เป็นคิงคองอีกแล้ว เจ็บไหมเนี่ย หืมทุบท้องตัวเองเจ็บไหม เจ็บป่ะ คิงคอง เฮ้ <laughs> ดีใจดีใจ จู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  เดี๋ยวก็จุกหรอกทุบท้อง <laughs> ติ้งติ้งติ้ง บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ